สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่อง สูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณนะคะ ปักร้อยบนนะคะเทียบชนสองสูตรนะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นโดยอาศัยข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้น จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่อง สูตรหวยรวยทรัพย์นะแอดลงนะคะสองตัวบนสี่คู่ชุดตรงไปให้แล้วนะคะเผื่อใครที่อยากจะได้นะคะหลักร้อยนะคะแอดมาลงให้นะคะจะเป็นหลักร้อยนะคะแบบสามตัวนะคะเทียบชนสองสูตรนะคะ แต่ละ งวดที่ชนเนี่ยก็จะชนนะคะหนึ่งตัวถึงสองตัวนะคะจะได้เอาไปจับคู่นะคะกับสี่ตัว ชุดตรงนะคะลองเลือกพิจารณาดูนะคะ สถิติของเขานะคะระยะยาวนะคะยี่สิบสองงวดนะคะเริ่มตั้งแต่งวดที่ออกนะคะสามเก้าห้านะคะชนที่สามเจ็ดนะคะออกสามเก้าห้าเข้ามาที่สามชนที่หกเก้าออกหกศูนย์สามเข้ามาที่หก ชนที่หกออกหกสองหกชนที่สี่เจ็ดออกสี่แปดหนึ่ง ชนที่ห้าออกห้าเก้าแปดชนที่หนึ่งห้าออกหนึ่งหนึ่งหกชนที่สามหกออกหกเก้าศูนย์ชนที่ห้าแปดออกห้าเก้าสามชนที่หนึ่งห้าออกห้าศูนย์สี่ ชนที่ ห้าออกห้าศูนย์สามชนที่สามหกออกสามสามหก ชนที่ศูนย์ออกศูนย์สี่หนึ่งชนที่แปดออกแปดหกเจ็ดชนที่หกออกหกศูนย์หก ชนที่หกสองออกหกหกสองชนที่หกศูนย์ออกหกหกห้าชนที่ห้าเก้าออกเก้าหกสอง ชนที่ศูนย์ออกศูนย์สี่สี่ชนที่แปดสองออกสองสองหนึ่งชนที่ห้าแปดออกแปดสี่สามชนที่แปดออกแปดหกสามแล้วก็งวดที่ผ่านมานะคะชนที่สองออกสองศูนย์เก้านะคะเรามาดูสูตรของงวดนี้กันนะคะ สูตรที่หนึ่งนะคะเราใช้ หลักแสนสี่ครั้งหลัก พันสองครั้งร้อยบนสองครั้งสิบบนสิบล่างหน่วยล่างร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งสิบหน้าครั้งที่หนึ่ง หน่วยหน้าครั้งที่สองร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งสามครั้ง และบวกค่าของที่ห้าตัวเลขที่บวกกันมากกว่าสองหลักแอดมีเขียนไว้ข้างบนแล้วฮะแปดบวกศูนย์เท่ากับแปด แปดบวกสี่เท่ากับสอง สองบวกศูนย์เท่ากับสอง สองบวกห้าเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปด แปดบวกสี่เท่ากับสอง สองบวกสี่เท่ากับหก หกบวกห้าเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกสามเท่ากับสี่ สี่บวกแปดเท่ากับสอง สองบวกห้า เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสามเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่ง เราจะได้นะคะ ร้อยบนในสูตรที่หนึ่งนะคะเจ็ดศูนย์หนึ่งสูตรที่หนึ่งนี่น่าจะเดินยาวกว่ายี่สิบสองงวดนะสูตรที่สองหลัก แสนหลักหมื่นสี่ครั้ง หลักพันสองครั้งสิบล่างสองครั้งหน่วยล่างร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งสิบหน้าครั้งที่หนึ่งหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งสามครั้งสิบหน้าครั้งที่สองร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งหน่วยท้ายครั้งที่สองและบวกข้างที่สอง เจ็ดบวกสองเท่ากับเก้าเก้าบวกศูนย์เท่ากับเก้าเก้าบวกศูนย์เท่ากับเก้าเก้าบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกสี่เท่ากับสี่สี่บวกสี่เท่ากับแปด แปดบวกแปดเท่ากับหกหกบวกหกเท่ากับสองสองบวกสามเท่ากับห้า ห้าบวกเจ็ดเท่ากับสองสองบวกสอง เท่ากับสี่สี่บวกสามเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกสามเท่ากับศูนย์เราจะได้นะคะร้อยบนในสูตรที่สองนะคะสี่เจ็ดศูนย์ ครบแล้วนะคะทั้งสองสูตรนะคะเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้านะคะ สูตรที่หนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งสูตรที่สองสี่เจ็ดศูนย์นะ ในงวดนี้เนี่ยเราได้ตัวชนนะคะสองตัวนะคะก็คือ เจ็ดนะคะกับศูนย์นะคะให้เพื่อนเลือกวิเคราะห์พิจารณานะคะ ถ้าชอบที่เลขคี่นะคะก็เลือกไปที่เจ็ดถ้าชอบที่เลขคู่นะคะก็เลือกไปที่ศูนย์นะในงวดนี้เนี่ยแอดก็ชอบนะคะทั้ง หลักร้อยนะที่ติดเลขเจ็ดนะคะแล้วก็หลักร้อยนะคะที่ติดเลขศูนย์นะคะก็ จะมีให้เห็นไหมนะคะในหลักร้อยนะคะในงวดประจำวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะคะถ้าเพื่อนๆชอบนะคะเจ็ดกับศูนย์นะคะก็เลือกนำไปเสี่ยงนะคะไม่ชอบนะคะก็ อ่า ผ่านสูตรนี้ไปได้เลยนะคะหรือว่าเอาตัวรองนะคะหนึ่งกับสี่ก็ได้นะคะเลือกเอานะคะเผื่อว่าตัวชนไม่มานะคะ มาสูตรใดสูตรหนึ่งแบบนี้นะคะแต่ว่าสูตรที่หนึ่งเนี่ยน่าจะเดินยาวกว่ายี่สิบสองงวดนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ